ครับสวัสดีครับปั๊มลม 165 ลิตรนะครับ ตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ test รั่วเรียบร้อยนะครับ เกจวัดแรงดันนะครับ จะตัดอยู่ที่ 11 บาร์นะครับ แล้วก็จะไปต่อที่ 8 บาร์ เราจะ mark ไว้นะครับ แล้วก็ ก๊อกที่อยู่ระบายใต้ถังนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เราใส่ pressure switch ใหม่นะครับ เพราะ เอาไว้พร้อมใช้กับ มอเตอร์นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใส่มอเตอร์เองก็ต่อเอาสายไฟ ต่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะตั้งตัดไว้นะครับ ก็สวยใสนะครับ ซีลข้างข้อเหวี่ยงเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามา test ทดสอบ ฟังเสียงกันนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ 8 บาร์มันจะตัดทำงานนะครับ พูม่านะครับ สวยใสนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย เอาไปใส่ หลังรถกระบะได้เลย ติดเครื่องยนต์นะครับ ถ้าติดเครื่องยนต์มันไม่จำเป็นต้องใส่ ตัว pressure switch นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็รอสินค้ารอลูกค้ามารับสินค้า นะครับ ก็พร้อมใช้งานเช่นเดิมนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ พูม่า165 ลิตร